วันนี้พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากก็เน้นเป็นอ่านทบทวนด้วยตัวเองส่วนมากค่ะ แล้วก็ทำข้อสอบก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจะสอบเข้าแพทย์ได้ แล้วก็ส่วนตัวพี่ก็คือชอบวิชาชีวะกับวิชาภาษาอังกฤษก็เลยรู้สึกว่า มันก็คงจะเป็นคณะที่เหมาะกับเรา ให้น้องแบบฝันสูงๆไว้ก่อน ถ้า แบบศักยภาพเราอ่ะมันไปถึงอยู่แล้ว แต่ขึ้นอยู่กับว่าน้องอ่ะจะมีความพยายามมากพอหรือเปล่า ไม่ทิ้งความฝันที่เราเคยเคยมีมาสมัยมัธยมเขาสอนเรา ให้มากกว่าเป็นแค่หมอ
เพิ่งที่จะเริ่มแบบว่าอ่านหนังสือช่วงม ห้าม หกนี่เอง
ก็คือส่วนใหญ่จะไม่ได้เรียนพิเศษค่ะหาตามแบบว่า YouTube หรือว่าคลิปติวฟรีอะไรพวกนี้แล้วก็ไป เออหาข้อสอบเก่าๆมาทำเยอะๆค่ะ
ถ้าน้องคิดว่าเออน้องชอบที่จะอ่านงานวิจัยเยอะๆอ่านสถิติที่เขาทำมาเยอะๆมันก็อาจจะสนุกก็ได้
จัดระเบียบดีๆมันน่าจะ แบบเริ่มตอนไหนมันก็ทันอะ
From here you can go anywhere.
พยายามจะมองหาอะไรที่ มั่นคงในชีวิตนะคะคือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเวลาอ่านหนังสือมันไม่พอหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แบบถ้าเกิดว่า เราแบบจัดระเบียบดีๆมันน่าจะ แบบเริ่มตอนไหนมันก็ทันอะถ้าเราเริ่มอะ
แต่สุดท้ายพอมาตรงเนี้ยพอเรามันมันต้องเรียนจริงๆอะสุดท้ายมันก็เรียนได้ค่ะผ่านไปได้ อะไรที่ไม่ได้เห็นมันก็จะได้มาเห็นนะคะ
คณะใหญ่คนเยอะเนาะเราก็จะเจอคนที่หลากหลาย ทุกคนน่ารักมากเลยทั้งรุ่นพี่ก็เป็นกันเองแล้วก็อาจารย์ก็เข้าถึงนักศึกษาดีมากๆเลยค่ะ
แต่จะเสริมเรื่องการเขียนโปรแกรมเขียนแบบอะไรอย่างนี้ก็เรื่องคอมก็สำคัญเหมือนกันค่ะ
หนึ่งอาทิตย์ต้องอ่านอย่างน้อยแบบสามเล่มพวกเป็นแบบวรรณกรรมคลาสสิกอะไรเงี้ย
ตอนปีสามเนี่ยทุกคนต้องไปเรียนที่เกาหลีค่ะที่
ทุกคนเป็น extrovert มากทุกคนแบบอยากทำอะไรก็ทำทุกคน friendly friendly อย่างอาจารย์ดีเลยค่ะ
อาจารย์พร้อมสอนเสมอที่มีเพื่อนดีด้วยก็เลยพากันเรียนใช่พากันอันไหนไม่เข้าใจก็ช่วยๆกัน
เพื่อนช่วยพากันเรียนด้วยพี่คิดว่ายังไงก็ทำได้อาจารย์ทุกคนน่ารักมากอาจารย์ปรึกษาได้ทุกคน
จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาสังคม
ลองทำอะไรหลายๆอย่างทำไปก่อนแล้วเราจะได้รู้ว่าแบบเราชอบอะไร
หาเพื่อนหาง่ายแต่ถ้าหาเพื่อนที่จริงใจมันจะหายากมาก
ถ้าเกิดว่ายื่น port ก็คือยื่นพยายามยื่นให้ตรงกับสาขาที่จะเข้า เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียนเรากับมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยค่ะ
สังคมมหาลัยมันกว้างมากก็เลยแบบว่า เราก็มีกลุ่ม หลายๆกลุ่มเลยสำหรับการทำงานแบบหลายๆแบบก็สำหรับใครที่อยากเข้านิเทศนะคะก็เตรียมตัวไว้ให้ดี
เรารู้สึกว่าความเหนื่อยนะเออมันคุ้มค่าว่ะ
แต่ละคณะแต่ละสาขาเขาจะมีเกณฑ์ที่แตกต่างกัน
แต่ว่ามันไม่ได้ยากนะทุกคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ปูภาษาอังกฤษพื้นฐานมาพร้อมๆกันกับทุกคนเลยค่ะ
เตรียมใจให้พร้อมแล้วก็ตั้งใจเรียนแค่นี้ก็เข้าได้แล้วค่ะ
ส่วนมากอะถ้ามันดีเราก็ไปโฟกัสที่ส่วนที่ดีดีกว่าปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยจอย
ยิ่งช่วงใกล้สอบเนี้ยการนอนแบบสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอาจจะเป็นเรื่องปกติ